อ่าก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องคัชชานันทีวีนะครับ วันนี้เราจะมาต่อกันเกม Death Park นะฮะ วันนี้ผมจะเข้าไปในตึกแล้วเพราะพอจาก part ที่แล้วเรารู้รหัสแล้วใช่ไหมรหัสเข้าตึก อ่าวันนี้เราก็จะมาเข้าตึกกันนะครับอ่าไปเริ่มกันเลย เข้า save เดิมเลยครับ ที่เรา save ไว้นะ มาครับ ขอแอบก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ ไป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  ไปสิ เออ เข้ามาแล้วนะฮะ ตั้งใจจะไป save ในตึกก่อนนะครับ เข้าไปก่อน เหมือนจะได้ยินเสียงฝีเท้านะครับ มาแล้วแสดงว่ามีตัวตลกเดินมาได้ยินเสียงฝีเท้าอยู่ เสียงมันอยู่ใกล้ๆเนี่ย ไม่กล้าเอาไปเลยรอมันแป๊บหนึ่งนะ ยังไม่อยากเข้าไปเสี่ยง มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไง บอกแล้วว่าได้ยินเสียงฝีเท้าอยู่ มันไปทำอะไรอ่ะ อืมอืมเออ โอเคครับ ตรงนี้มีของไม่เอา นี่จุด save โอเคครับ ตอนนี้เราได้ save ครบแล้ว แล้วก็เข้าตัวก่อนแป๊บหนึ่งโอ้ย อะไรเนี่ย ไอ้ห่ามีอะไรอีกไหมคือฝีเท้าอีกแล้ว มาอีกแล้วเหรอเหมือนได้ยินเสียงฝีเท้าครับ มึงจะมาทุกที่เลยเหรอ ใจเย็น ไป ทำไมพอเข้ามาแล้วรู้สึกว่ามัน ไล่ล่าเราบ่อยเหลือเกินบ่อยกว่าตอนเราอยู่ข้างนอกอะฮะ ตอนอยู่ข้างนอกยังแบบเดินรอบใช่ไหมมัน อันนี้มันอะมันเห็นไหมอันนี้มันเหมือนมันเดินวนอยู่ แค่ตรงเนี้ย เนี่ยมันมาแล้ว หัวใจเต้นตึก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  ออกไปแล้วนะมันออกไปแล้ว นี่ไงกุญแจ อันนี้คืออุ้ย ออกไปก่อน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 เดี๋ยวมันต้องมาแน่มันต้องมาแน่ เดี๋ยวมันต้องมาแน่ฮะ เมื่อกี้เราได้กุญแจมาใช่ไหม เราต้องขึ้นไปเปิดชั้นสองห้องข้างบนแล้วเมื่อกี้มีฟิล์มเราต้องไปเอาฟิล์ม ก่อนนะครับ มันมาแล้วเพราะเมื่อกี้มันมีเสียงไง ไอ้ที่มันเป็นแสงแสงอะครับที่มันเป็นแสงแสงอะมัน รูปรูปไอ้ตัวตลกอะมันคือ ให้เราเก็บให้ครบ สิบสามอันมั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะน่าจะ โอ้โห เกือบไปแล้วเมื่อกี้ อุ้ย เอ้าโดนเหรอ เอ้าแสดงว่าเมื่อกี้มันยังมันเห็นอยู่สิ ใช่ไหม โอเคครับก็มาต่อกันก่อนนะเมื่อกี้ตาย ก็ คนที่ต้องไปเอากุญแจใหม่นะ ไปเอากุญแจ อึ๊บได้กุญแจแล้วเข้าห้อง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  เนี่ยมันมีเสียงเดี๋ยวไอ้ตัวตลกมันต้องมาแน่เลย เดี๋ยวต้องมาเดี๋ยวต้องมา เดี๋ยวรอมันมาก่อนนะเพราะว่าไม่อยากออกไปเสี่ยงเพราะว่าเดี๋ยว ตายอีก มันจะมีเสียงฝีเท้าอยู่เลย แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะออกไป เห็นไหม มันมีเสียงอะไรไม่รู้อะ เดี๋ยวตัวตลกมันต้องเข้ามาแน่ ก็เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยว part นี้จะขออนุญาตท้าย part นะจะขอ จะขออนุญาต โปรโมทฮอกวอตส์นะนะมันเป็น ประมาณว่าฮอกวอตส์ฮอกวอตส์ในไลน์อะฮะแล้วเราก็มีการเรียนการสอนกันนิดหน่อยอะไรประมาณเนี้ย นะครับ ได้มาแล้ว ท้ายคลิปครับท้ายคลิป โปรโมทฮอกวอตส์ ก็ใครจะเข้าเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็มีการคัดสรรมีการ การเรียนการสอนเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับเห็น ในไลน์เขาว่ากันอย่างนั้น เรียนเฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้วก็ มาแล้ว เรียนกันเฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้วก็เออ เวลาจบแต่เขาเห็นได้บอกเขาในเพจนะครับบอกว่าจะมีการ มีใบประกาศให้แล้วก็สามารถทำงานในกระทรวงเวทมนต์ได้หรือว่าเป็นศาสตราจารย์ต่อที่นั่นได้นะเดี๋ยว จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ <coughs> มันมาตลอดเลยอะ แล้วอย่างนี้จะไปเอาการ์ดฟิล์มยังไงอะ มันมีเสียงคนเดินอ่ะ แล้วจะออกไปเอาฟิล์มยังไงอะ เนี่ยเห็นมันมาอีกแล้ว เสียเวลานะเนี่ย อ๋อ มันเข้าห้องตรงกลางเมื่อกี้ ต้องรอมันออกห้องตรงกลางมาก่อน <coughs> มาแล้ว ไปแล้วใช่ไหม โอเค เอามาแล้วแล้วก็เข้า เข้า เข้า เข้าติ เข้าสิ เออ เดี๋ยวเราก็ไปเซฟก่อนนะครับ ไปเซฟก่อนปะ เซฟ เออ ก็นะเมื่อกี้เราเซฟแล้วนะครับ เซฟไปอีกทีแล้ว เพราะว่าเราได้การ์ดฟิล์มกับกุญแจมาแล้ว แล้วก็ขออนุญาต part นี้จบไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยว เราจะ part หน้าเราจะขึ้นชั้นสอง เอาไฟฉาย เอาไขควงนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็ เนี่ยมันมาอีกแล้ว เดี๋ยวเราก็ขออนุญาตนะฮะ ขออนุญาตโปรโมทฮอกในไลน์นะฮะ เดี๋ยวตัดไปที่นะฮะ
อ่าก็
เนี่ยตัดมาที่ไลน์ที่ฮอกวอตส์นะ มันก็เป็นอย่างเงี้ย เขาก็จะมีห้องเรียน มีอะไรพวกเนี้ยครับ มีพวกห้องเรียน ห้องประชุมศาสตราจารย์ มีการคัดสรรนักเรียนนะฮะ ก็เนี่ย คัดสรรนักเรียน มีการคัดไปอยู่ตามบ้าน แล้วก็มีพวก อาจจะมีพวกการประลองเวทอะไรพวกเนี้ยครับ ก็ถ้าใครสนใจก็เข้ามาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ ก็มันก็จะมีพวกตารางสอนด้วย เดี๋ยวให้ดู มันก็จะประมาณนี้ฮะ วันเสาร์เรียนอักษรรูนกับแปลงร่างอะไรอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะมีแต่ละชั้นปี ปีหนึ่ง ปีสอง ปีสาม พอจบปีสามปุ๊บเขาก็จะมีใบประกาศแล้วก็สามารถเข้าไปทำงานในกระทรวงเวทมนต์ก็ได้หรือว่า จะเป็นศาสตราจารย์ต่อที่นี่ก็ได้นะฮะ ก็ใครสนใจก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะ ก็คลิปนี้ก็ สั้นๆ ไม่มีไม่ค่อยมีอะไรมากครับ เพราะว่าไอ้ตัวตลกมันก็มาบ่อยเกิน <laughs> พี่ตัวตลกแกก็มาบ่อยเกินนะครับ ก็เลยไม่ได้ขึ้นชั้นสองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ